สวัสดีครับผมชื่อยีนนะครับอายุ31ปีนะครับปัจจุบันเป็นกราฟิกดีไซน์นะครับคือผมเนี่ยแต่ก่อนนะครับผมเป็นคนที่นั่งทำงานอย่าง3-4ชั่วโมงครับตลอดบางครั้งเนี่ยก็นั่งทำงานตั้งแต่9โมงเช้านะครับถึง5โมงเย็นเลยนะครับแล้วก็ มีอาการที่เราเจอไปบ่อยคือจะเป็นปวดให้ทอยปวดหลังนะครับแล้วนั่งนานๆก็จะปวดเอวปัจจุบันเนี่ยที่มีอาการปวดเข่าซ้ายนะครับแล้วก็เป็นคน,นที่สัรหานะครับอาหารเสริมนะครับยานะครับที่มาช่วยบรรเทาอาการอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจําเพราะว่าเราต้องทำอา,าชีพเนี้ยอีกนานนะครับคือบางครั้งในผมปวดเนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยปวดเนี่ยร้าวเลยนะฮะจนผมต้องไปหาหมอจนหมอบอกว่าผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดผมเนี่ยปวดขนาดจะต้องฉีดมอร์ฟีนเลยนะแล้วก็สัญหายาอาหารเสริมเนี้ยมาใช้เยอะเยอะมากครับจน วันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนแนะนำให้ผมใช้สินค้าตัวนี้ครับที่ชื่อเรียกว่าวีนูเป็นสินค้าของอเมริกานะที่ผมอ่ะก็ลองนะครับผมนั่งนานๆนะครับตัวนี้คือตกใจตรงไหนหรู้ป่าคือปกติเนี่ยพอสี่ชั่วโมงเนี่ยผมจะเริ่มปวดตรงนี้ลนะแล้วก็พักนะครับแต่พอผมใช้ตัวนี้หนึ่งสัปดาห์แล้วมั้งนะครับแต่ผมรู้สึกตั้งแต่สามสี่วันแรกแล้วนะผมใช้ตัวนี้มาประมาณสามสี่วันเนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้สึกปวดเลยนะ ถามว่ามีอาการนี่มีอาการนิดๆแต่ไม่รู้สปวดแบบทรมานเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่ต้องพักอ่ะนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใช้มา7วันแล้วอาการปวดพวกนี้แทบไม่มีนะครับแล้วก็อาการที่แบบไม่มีเลยตอนนี้คืออาการที่ว่าคนนั่งนานๆนะครับตรงหลังเนะี่ยเ,เราจะปวดนะตรงเอวเนี่ยเราจะปวดไม่ปวดแล้วนะฮะนะครับแล้วก็ผมว่าเราจะลุกอย่างนี้ใช่ไหมเข่าซ้ายเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันมันแบบมันปวดอ่ะมันบิดมันบิดอ่ะนะฮะ อาการเนี้ยไม่มีแล้วผมกล้าท้าเลยถ้ามีใครใช้พวกอ,อาหารเสริมหรือยาเนี่ยมาเยอะคุณไม่เยอะเท่าผมหรอกนะครับผมเนี่ยจบที่ตัวนี้แล้วผมเนี่ยเป็นกราฟิกดีไซน์เวลานั่งทํางานทีเนี่ยผมเคยนั่งทํางานตีเก้าโมงเช้านะครับจนไปจบ9ก้าโมงเช้าอีกวันนะถามว่ามีเวลาไปฉี่ไหมนี่ก็ฉี่บ้างเครื่องเนี้ยผมบอกเลยถ้าไม่ดีจริงอะ่ะไม่รีวิวและใครที่เคยตาม Facebook ผมะ่ะจะไม่เคยเห็นผมรีวิวสินคา้าตัวไหนเลยตัวเนี้ยสุดตรีนสุดตรีนจริงๆ เกี่ยวกับไขข้อกระดูกเน่ยส,สุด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 นะครับพ่นนะครับพ่นเข้าไปในใต้ลิ้นของเราเนี่ยนะครับประมาณสี่ปั๊มนะครับอย่างนี้นะแค่นี้แล้วนอนจบจะทำอย่างนี้นทุกวันทุกวันทุกวัน,วนผมใช้เนี้ยมาประมาณปวดที่สามอาการที่เป็นปวดข้ายทอยเนี่ยถ้าสี่ชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยผมไม่รู้สึกแล้วรวมเองใช้จริงแล้วก็ผมมาได้ผลลัพธ์นี้จริงๆก็เลยมาบอกโอเคนะจบนะสวัสดีครับ